สวัสดีค่ะ แพทค่ะจาก RegentHome Car นะคะ ก็แน่นอนค่ะเจอแพทนะคะ ก็ต้องเจอรถดีๆ สวยๆนะคะ คันที่แพทจะนำมาเสนอในวันนี้นะคะ เป็นนี้เลย Toyota Camry นะคะ ปี 2018 นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีดำค่ะ เป็นเครื่อง D4S นะคะ ปี 2018 เนาะ ปี 18 จะได้อะไรก็คือจะได้เบาะส้ม เบาะส้มเป็นยังไง เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ โอเค เริ่มแรกนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวหน้า Minor Change แล้วเรียบร้อยนะคะ Minor Change ก็คือมันจะเป็นปี 2015 ขึ้นไปนะคะ แต่คันนี้นะคะมันจะได้เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ด้านหน้าจะมีตัดโครเมียมแบบนี้นะคะ ส่วนตัวนะแพทชอบโฉมนี้นะ ส่วนตัวชอบโฉมนี้แล้วก็ขายดีที่สุดด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เปิดตัวกันป้ายแดงกันอยู่ประมาณ1.39 ล้าน 1.4 ล้านนะคะ แต่ที่นี่นะคะ เราขายเท่าไหร่เอ่ย 745,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลดไปได้ ครึ่งหนึ่งเลยนะพี่บิ๊กใช่ไหมลดไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะอยากเป็นเจ้าของรถหรูนะคะ Toyota Camry นะคะ 2.0 G D4S ปี 2018 นะคะ ตัวโฉม Minor Change นะคะ แล้วก็ภายในเป็นเบาะส้มนะคะ ก็ต้องติดตามคลิปนี้ค่ะอ่ะ เดี๋ยวแพทพาไปดูโดยรอบคันกันค่ะ รอบคันนะคะจะเป็นสีดำหมดเลยทั้งคันนะคะ แล้วก็ส่วนตัวรถเนี่ยก็ตัวด้ามมือจับนะคะเขาก็จะเป็นแบบ immobilizer นะคะ immobilizer คืออะไรก็เปิดปิดประตูอัจฉริยะนะคะ กระจกมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ แม็กอลลอยนะคะ ขอบเท่าไหร่เอ่ย ดูสิ แม็กอลลอยอุ้ยยังใหม่นะ ปี 22แน่ขอบเท่าไหร่อ่ะ ขอบ 16 นะคะหูรถสวยมากนะคะสำหรับคันนี้อ่ะถัดมาตามแพทมาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับกันสาดนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะ นี่เลยเซ็นเซอร์นะคะ ด้านหลังให้อีก 4 จุดเลยนะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์นะคะ ให้แบบนี้ด้วย เลิศ โครเมียมนะคะ ตัดยาว ดีไซน์เขาเก๋นะ เท่นะ ใครที่เป็นสายรถหรูนะคะ ต้องไม่พลาดสำหรับ Camry นะคะ จริงๆ แพทไม่ต้องพูดเยอะเลยสำหรับ Camry นะ เรียบหรูและดูแพงมากอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ มีออปชั่นมีอะไรมาเพิ่มเติมไม่เหมือนใครแน่นอน
อยากได้นะคะ เกี่ยวกับรถมือสองของทาง RegentHome Car ของเรานะคะ ลูกค้าสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่เพจ RegentHome Car ได้เลยนะคะ ในสต็อกของเรานะคะ มีรถให้ชมมากกว่า 50-60 คันเลยค่ะ จะแชทคุยกันนะคะ หรือว่าจะกดปุ่มโทรมาก็ได้เลยนะคะ หรืออีกหนึ่งช่องทางนะคะ ลูกค้าก็คือจะเป็น Line Official ค่ะ แอดมาคุยกับน้องแอดมินนะคะ น้องจะรอส่งข้อมูลรถให้ลูกค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ
ในส่วนของด้านในรุ่นนี้นะคะ ที่แพทบอกว่า minor change ของปี 18 ปี 18 ก่อนเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนแบบโฉมหน้าเขาไปนะคะ ตัวนี้มันจะไม่เหมือนกับ 2.0G ปี 16 หรือ 17 นะ ปี 18 นะมันจะเป็นพิเศษก็คือภายในเขาจะเป็นสีดำนะคะดำหมดเลยทั้งคันนะคะคอนโซลนะคะ ก็จะเป็นดำปกติมันจะเป็นตรงนี้มันจะเป็นสีครีมหรือสีเบจใช่ปะก็มันจะทำให้ดูสว่างแต่คันนี้มันจะทำให้ดูแลรักษาง่ายเรียบหรู นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวนี้ลายไม้นะคะ ลายไม้เนี่ยไม่ได้ดูแก่นะคะ และเละเนี่ยตะเข็บได้นะคะ ก็จะเป็นสีส้มเนี่ยที่สำคัญเลยก็คือเบาะนะคะ เบาะตัวนี้เป็นสีส้ม และราคานะแพงมาก ซื้อเข้าก็แพงหาก็ยากของมันมีแค่ไม่กี่คันในประเทศนะคะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็เป็นตัวที่คนหามาเยอะมากๆ เราน่าจะขายคันนี้น่าจะคันที่ 3 ได้แล้ว ซึ่งหายากมากๆนะคะ ตัวเบาะเองนะคะจะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ แล้วก็มีปรับนะคะ คนข้างๆสามารถปรับได้อย่างนี้เลย สมมติว่าเวลาแพท แบบอยู่ดีก็เผลอหลับไปเนาะโมเมนต์แบบว่าอยากให้แฟนนอนสบายนะคะ ก็สามารถปรับได้แบบนี้นะคะ แล้วก็ภายในนะคะ ลูกค้าที่บอกว่าเขาตกแต่งลายไม้นะคะ ตกแต่งหมดเลยทั้งคันและลายไม้คันนี้ก็ยังสวยมากๆ ไม่มีตำหนิตรงไหนเลยอยากจะบอกว่าคันนี้เป็นรถผู้บริหารมาก่อนนะคะ แล้วก็สำหรับพวงมาลัยเนี่ยก็คือโอ้โหอย่างดีเป็นหนังแล้วก็มีขอบลายไม้ดีไซน์เก๋นะคะ มี cruise control มาให้และที่สำคัญนะคะเขาให้ gadget ไม่เหมือนคนอื่นเลยก็คือที่ชาร์จแบตเป็น wireless อ่ะไม่รู้อ่ะมันจะชาร์จติดไหมเพราะว่าของแพทเคสมันจะหนา เปิดไฟปึ๊บ ตัวเกียร์นะคะจะเป็นเกียร์แบบ Tiptronic นะคะ Toyota ชอบให้ Tiptronic มาอยู่แล้ว ข้างในใส่ของได้อีกเยอะนะคะ นี่ภายในคือเรียบหรูแล้วดูดีมากๆนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะสะอาดนะคะแอร์แบ็กมาเยอะมาก 1 2 3 4 5 6 7 ใบนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ 7 แล้วก็ 8 9 นะคะ 9 ใบก็สำหรับเบาะเนาะ หุยดีมากเลยอะราคานะคะ ลูกค้า 745,000 บาท ผ่อนก็อยู่ประมาณหมื่นนิดๆ 11,000 นะคะ 11,000 สำหรับใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของนะคะ ก็ต้องไม่พลาดนะคะสำหรับ Camry คันนี้แล้วก็ รีบจับจองเป็นเจ้าของกันด้วยนะคะ ของดีราคาถูกอย่างนี้ไม่มีที่ไหนแน่นอน แล้วคือรถสวยมาก คือข้างในยังมีกลิ่นแบบใหม่ๆอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวลองไปนั่งด้านหลังกันค่ะว่า feel ผู้บริหารเป็นยังไง ในส่วนของด้านหลังนะคะ ลูกค้าแน่นอนค่ะ feel ผู้บริหารนั่งสบายมากโอ้โหแบบและแอร์เย็นถึงมีไฟส่วนตัวนะคะ แล้วก็มีที่พักแขน นี่ไฮโซ หรูหราที่วางแก้วจ้าม่านบังแดดเนาะม่านไฟฟ้าไอ้ม่านแบบมือนะคะ ลูกค้าก็คือเวลาแบบไม่อยากโดนฝนหรือว่าไม่อยากให้แดดเข้านะคะ ของความเป็นส่วนตัวเลิศนะคะเบาะหนังเนี่ยอยากจะบอกลูกค้านะคะ ว่าเป็นเบาะ หนังแท้เดิมนะคะ เราไม่ได้ทำใหม่แต่อย่างใดนะคะ เป็นรถเดิมๆทั้งคันไม่มีตัดต่อดัดแปลงสภาพเลย ใครที่เป็นลูกค้าของ Regent จะรู้อยู่แล้วนะคะ ว่า Regent รถดีและรถสวยมากนะคะ เดี๋ยวแพทจะตั้งโพสต์ขึ้นมาดีกว่าว่าลูกค้ารีวิวแบบให้มาตั้งรีวิวรถ Regent เนาะว่าใครเคยซื้อไปแล้วแบบให้เครดิตหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีของสมนาคุณให้นะคะอ่ะโอเคสำหรับคันนี้นะคะก็ เป็นรถมือเดียวนะคะ แล้วก็ผ่านการตรวจสอบสภาพแล้วเรียบร้อยนะคะ เรามีการรับประกันอะไรบ้างนะคะ รับประกันเลขไมล์ค่ะ รับประกันโครงสร้างรถนะคะ มี inspection มีรายงานการตรวจสภาพเนาะ แล้วก็รับประกันว่ารถดีรถสวยแน่นอน รับประกันว่า ลูกค้าจะได้รถแบบคุ้มค่าคุ้มราคานะคะสำหรับคันนี้ โปรโมชั่นของเรานะคะ ก็จะมีโปรช่วยผ่อนค่ะ ฟรี warranty นะคะ เกียร์เครื่องยนต์ให้นะคะ นานสูงสุดถึง 2 ปีนะคะ บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนะคะ ของแถมของพรีเมียมต่างๆ car spa อบโอโซนเขาเรียกอะไร บำรุงซ่อมรถ แล้วก็อะไรอีกอะ มีอะไรอีก
ขับฟรีเหรอ
ขับฟรี 90 วัน ใช่ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นที่ถูกมากๆนะคะ เอาเป็นว่าก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาดูลูกค้าติดแบ็คลิสต์ออกรถได้นะคะ ใครอยากปรึกษาเคสนะคะ ที่นี่ปรึกษาฟรีนะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ทิ้งเบอร์ติดต่อ ทิ้งรายละเอียดไว้ เราให้ปรึกษาฟรีพร้อมคำแนะนำนะคะ ไม่ใช่ว่าปรึกษาอย่างเดียวนะ บางที่ปรึกษาให้แบบปรึกษาก็คือจบไป แต่ที่เรามีแนะนำด้วยนะคะ ว่าลูกค้าจะต้องทำยังไง จะดูแลตัวเองยังไง แล้วก็จะทำยังไงได้บ้างนะคะ แล้วก็ของเราเนี่ยลูกค้าถ้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องน้อยใจนะคะ เรามีไฟแนนซ์นะคะ เรามีทีมงานนะคะจัดส่งรถถึงบ้าน แล้วก็มีทีมงานเข้าไปรับเอกสารถึงลูกค้าแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงนะคะ รถที่ลูกค้าได้จะเป็นรถดีแน่นอน แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวแพทจะพาดูรถดีกว่า แบบสอนดูรถแบบยังไงนะคะ ไม่ซื้อของเราเราก็ไม่ว่า แต่ว่าอยากเป็นวิทยาทาน อยากเป็นคำแนะนำจากรีเจนนะคะ ลูกค้าจะได้ดูรถ และลูกค้าจะได้เห็นด้วยว่ารถเราสวยเนาะ ก็สำหรับใครที่สนใจอยากได้รถหรูๆ feel ผู้บริหารนะคะ ผ่อนสบายๆ ไปใช้นะคะ ก็แนะนำนะคะ Toyota Camry ตัวนี้นะคะ 2.0 G D4S ปี 2018 โฉม Minor Change และเป็นรุ่นเบาะพิเศษด้วยนะคะ ก็ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจลูกค้าด้วยวันนี้แพทลาไปก่อน ใครอยากปรึกษานะคะ ได้ตามที่อยู่และ inbox มาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ